อยู่กับผม
นั่งไปสั่นกับครูจะมาลองเพลงสันเด้อ
วันนี้ตามมาจนเจอครับ ปริญญาภาพยนตร์
แบบรวมนะ
มาเจอกำลังเส้นพอดีครับ กำลังทำพิธีเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
แต่แบบรวมนี่ในต่อใจหรือทำไมรู้
โชคดีมากครับมาทัน
บนเป็นรวมก็ประมาณว่าต่อเจ้ากันในสั่นในสนับ
นี่ ให้ดูเครื่องปรุงของ
เราสองสามสี่ห้า
ปริญญาอีกรอบหนึ่งครับ
สำหรับญาติโยม
เจ้านี้ทำเองทั้งหมดครับ
ที่ โนกังสรอก
แรงมากครับตัวนี้
สำหรับช่วงนี้ก็เวลาประมาณ
วันนี้ตามมาทันแต่หัวค่ำครับเลยเก็บบรรยากาศตอนขึ้นจอให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ วันนี้จะลงจอเท่าไหร่พี่สิบสี่ป่ะ สิบสี่เต็มสูบครับ เจ้านี้แสงสีเสียงนี่รับประกันได้ครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน อันนี้เป็นพิธีของ ชาวเขมรบ้านเราแหละ ไปไหนก็ต้อง ก็ต้องมีแบบนี้ ถ้าเป็นลิเกก็ต้องไหว้พ่อแก่เนาะ อันนี้งานเครื่องเสียงเครื่องหนังก็ต้องมีเหมือนกัน เครื่องไฟติดแล้วครับ แล้วพี่ที่ถ่าย ช่องนี้ไม่ได้มาบ่
ยังยังไม่ได้มาไอ้ตากข้าวอยู่
โอ้วันนี้ผมถ่ายก่อน
ก็ช่วยไปอันเหมือนกันเลย
ครับ
เลยช่วงนี้ก็
เจ้าของช่องยังไม่มาถ่ายผมมาถ่ายก่อนเลย <laughs> ฝากไปด้วยครับปริญญาภาพยนตร์ อยู่คุ้งบ้านโนงบ้านพันศรีเนาะ
กับโคกเจริญ
โคกเจริญ
ตำบลจารพัฒน์
อย่างที่ผมบอกอะแสงสีเสียงจัดเต็มครับ เรื่องนี้เจ้านี้ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวดูผลงานเราเอง
เราหนึ่งสองสามสี่ ได้กันไหนเราแค่นั้นแหละ เรานะครับค่ำคืนนี้ซึ่งเป็น นิมิตใหม่นะครับที่ ตั้งแต่ช่วงโรคระบาดโควิดเป็นต้นมานะครับเราก็ ผ่อนคลายนะครับ ในการปลดล็อกผ่อนคลายมาบางส่วนนะครับแต่อย่างไรก็ให้เรา ระมัดระวังในการป้องกันตัวเอง save ตัวเองดีที่สุดนะครับไม่มีใครรู้ดีเข้ากับตัวเราเพราะฉะนั้นเราต้อง save ตัวเราเราต้อง ดูแลตัวเราให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า
กว่าจะมีเสียงออกเนี่ยเหงื่อออกเหมือนกันนะ
แต่เสียงมันได้แล้วครับแต่วันนี้ตั้งตั้งขึ้น
ครับ หลังจากที่จอดมานานเนาะ
โอ้โห เมื่อวานด้วยครับโอ้โห ตั้งไอ้นี่ฝุ่นเต็ม
ละอะไรเลย
อะไรเลย
เดี๋ยวมีงานอีกงานก็เข้าที่แหละ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาครับสายอะไรแต่อะไรไม่รู้
ตัดแสงไอ้นั่นก่อน
เดี๋ยวสักครู่ครับ
เพราะว่าอันนี้มันไม่นิ่งไงช่าง มันโยกไปโยกมา
เจ้าที่แรงครับตรงนี้ กำลังตั้งภาพอยู่ครับ
ฟ้านั่นออกมา
ได้ ใช้นะครับน้ำในการดื่มในการอาบนะครับบางทีบางครั้งหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเรามาขอขมาแม่โพธิ์ศพขออภัยแม่พระโพธิประมาทนะครับในเรื่องการเยี่ยวฉี่รถกับ
ไม่เครื่องปั่นไฟเล็กครับ
อ่
แม่น้ำ
อยากให้ดูเครื่องปั่นไฟ
า
นะครับเพราะฉะนั้น
เล็ก
ครับ
วันนี้เรามา
ๆใช้งานแค่พอดี
วันนี้
ขอขมา
ครับ
วันนี้คลุกคลักหน่อยเนาะ
ต่อแม่พระคงคา
ครับ
ครับ
ลูกได้
งานช่วงบ่ายแล้วด้วยครับงานช่วงบ่าย
ครับ
ทำมิดีที่ร้ายกับน้ำนะ
แล้วก็เลย มากัน
ก็
ครับโดยนี้เราก็มา
ช้าเพิ่งจะติดตั้งกันเพิ่งได้ลองกัน
โอ้กว่าจะเสียงดังได้เนี่ยรู้รู้เลย
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นในนะครับการ
ครับผม
เขา
คนไม่ครบด้วย
อ่ะ
บอกว่าเป็นการ
ครับไปเกี่ยวข้าวกัน
รอย
ครับ
ไปดูรถเกี่ยวกัน
บูชารอยพระพุทธบาทนะครับ
ครับผมอ่ะกลับบ้านก่อน
ในแม่น้ำมนาทีเพราะฉะนั้นก็โอกาสนี้โอกาสดีนะครับไปญาติโยมที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เดินทางมานะครับเราต้องรอความพร้อมก่อนนะครับรอเจ้าหน้าที่
วิ่งทางลัดไปลำดวนต่อ
ของเรานะครับ ลุงหายไม่ทราบว่าอยู่หรือเปล่าครับรถเอากระทงที่ บ้านลุงกระโทมด้วยนะครับ
นี่เป็นรถหน่วยของ
ลุงหายนะครับไม่ทราบว่าอยู่หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ก็
ปริญญาครับ อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟรุ่นใหม่
ให้ไปเอากระทงที่
รุ่นเล็ก
ชุมชนบ้านจำเป็นหกที่สองด้วยนะครับประมาณสี่สิบกว่าใบนะครับ ลุงหายนะครับถ้าได้ยินเสียงขับรถนะครับไปเอากระทงมาส่ง
ครับ คลิปนี้ก็
ด้วยนะครับเพราะว่า
ให้เพื่อนๆชมประมาณนี้ก่อนครับ
ทาง ไวยวัจกรได้แจ้งมานะครับตอนนี้ว่าน้องๆก็ทำอยู่นะครับได้ประมาณ
เพราะว่าทางหน่วยหนังยังขลุกขลักเรื่องไฟอยู่ครับ
สามสิบกว่าใบแล้วนะครับ
เดี๋ยวสักครู่กำลังแก้ไขอยู่
สี่สิบกว่าใบเพราะฉะนั้นก็
เดี๋ยวคงเข้าที่ครับ
ไปเรื่อยๆหวังว่า ญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็คงจะ
ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมช่องผมครับ
มาร่วมสนุกร่วม สนุกสนานกับการลอยกระทงประเพณีติดตามในที่ของการลอยกระทงของเรานะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับใบละห้าสิบบาทเราได้รับใบซื้อกระทงแล้วก็จะมีใบนะครับให้โยมถือคนละใบคนละใบเพื่อจะไปแลกรางวัลนะครับ
สวัสดีครับ